สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ PennyOverseas นะคะ ใครที่สอบสัญชาติผ่านแล้วยินดีด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาบอกกันละเอียดเลยค่ะว่าหลังจากที่สอบสัญชาติผ่านแล้วต้องทำอะไรต่อไปบ้าง หลังจากพิธี Oath Ceremony นะคะ หรือว่าพิธีสาบานตน ชีวิตในอเมริกาของคุณเพิ่งเริ่มต้นค่ะ สิบ ขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ต้องทำหลังจากผ่านพิธีสาบานตนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งไปทำพาสปอร์ตอเมริกาค่ะ ทำไมถึงต้องรีบทำ เพราะว่าใบ Certificate of Naturalization นะคะ หรือว่าใบที่รับรองว่าเราเป็นคนอเมริกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าหายมีใบเดียวเท่านั้นยุ่งยากมากนะคะ แล้วการที่จะไปขอใหม่เนี่ย จะต้องเสียเงินมากถึง ห้าร้อย เหรียญเลยทีเดียว ดังนั้นการมีพาสปอร์ตเป็น เอ่อ ไอ ดี อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ในการเดินทางหรือว่าอะไรต่างๆ ที่ยืนยันว่าเราเป็นคนอเมริกัน ก็จะช่วยให้ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ วิธีสมัครนะคะก็คือไปสมัครที่ไปรษณีย์ใกล้บ้านของคุณค่ะถ้าเกิดว่าอยากได้แบบรวดเร็วสามารถเลือกแบบ Expedite ได้ ซึ่งจะต้องจ่ายแพงกว่านิดหน่อยนะคะ สอง ไปลงทะเบียนเลือกตั้ง ลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์โหวตนะคะ โดยบางรัฐเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่มาให้เอกสารในวันพิธีสาบานตนเลย อย่างเช่นว่าอย่างของเราเนี่ยตอนวันพิธีสาบานตนก็มีเจ้าหน้าที่เอากระดาษมาให้นะคะ แล้วก็ให้เราเขียนชื่อที่อยู่เพื่อที่เขาจะได้เอาไปลงทะเบียนให้นะคะ แต่ถ้าไม่มีแบบนั้นสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ vote dot gov นะคะ ทำไมถึงสำคัญ เพราะว่าการลงทะเบียนเลือกตั้งจะทำให้เราสามารถโหวตหรือว่าลงทะเบียนเลือกตั้งตั้งแต่ระดับท้องถิ่นไปจนถึงระดับประเทศได้เลยนะคะ ก็คือมีสิทธิ์เลือกประธานาธิบดีได้นั่นเอง สาม ไปอัปเดตสถานะกับ Social Security Office ซึ่งเราจะต้องไปแจ้งนะคะว่าใน เอ่อ Social Security Number ของเราเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงจากผู้ที่ เอ่อ ถือกรีนการ์ดไปเป็น Citizen นะคะ หรือว่าไปเป็นพลเมืองอเมริกันนั่นเอง โดยการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการยื่นภาษีในอนาคต แล้วก็การสมัครงานในอนาคตด้วยค่ะ เอกสารที่ต้องเตรียมคือใบ Certificate of Naturalization บัตร Social Security แล้วก็ใบ ไอ ดี อื่นๆ อย่างเช่นใบขับขี่นะคะ ไปทำได้ที่ไหน ไปทำได้ที่ Social Security Office ใกล้บ้านค่ะ สี่อัปเดตสถานะกับที่ทำงาน หรือว่าไปอัปเดตแบบฟอร์ม ไอ ไนน์ หรือว่า ไอ เก้า นั่นเองนะคะ ก็คือสามารถไปแจ้งกับ เอช อาร์ ของบริษัทที่คุณทำอยู่ได้เลย ซึ่งเขาก็จะอาจจะให้กรอกฟอร์มไอตัวเนี้ย ฟอร์ม ไอ เก้า นะคะ ใหม่ หรือบางที่ก็อาจจะขอเอกสารเพิ่มเติม อย่างเช่นเอกสารยืนยันว่าเราสอบผ่านแล้วก็คือ Certificate of Naturalization นั่นเอง ห ห้า แจ้งอัปเดตกับหน่วยงานต่างๆ อย่างเช่น ธนาคาร โรงเรียนของลูก ประกันสุขภาพ บริษัทบัตรเครดิต หรือว่าที่ ดี เอ็ม วี นะคะ หรือบางรัฐเรียกว่า บี เอ็ม วี ทิปก็คือเก็บสำเนา Certificate of Naturalization ไว้ด้วย อย่าพกตัวจริงติดตัวบ่อยๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหายเนี่ย จะเป็นเรื่องใหญ่นะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการขอใหม่นานมาก เสียตังค์ด้วย ข้อ หก นะคะ รีบไปทำ Real ไอ ดี ค่ะ ใครที่มีใบขับขี่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเป็น Real ไอ ดี นะคะ ก็ไปทำเพื่อที่จะได้ว่าในการเดินทางต่างรัฐ เวลาที่เราบินไปรัฐอื่นเนี่ย ก็สามารถใช้ตัวนี้แทนพาสปอร์ตได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็บังคับใช้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นต้นไป ใครยังไม่มี Real ไอ ดี รีบไปสมัครนะคะ ข้อ เจ็ด สามารถเริ่มเรื่องยื่นขอกรีนการ์ดให้คนในครอบครัวได้นะคะ ก็คือกรณีที่เราเป็น ยู เอส Citizen หรือว่าเป็นพลเมืองอเมริกันแล้วเนี่ย เราสามารถยื่นเรื่องทำเรื่องขอกรีนการ์ดให้พ่อแม่ของเราได้หรือว่าน้องพี่น้องนะคะที่มีสายเลือดเดียวกันได้ ถ้าเกิดว่าอยากจะยื่นเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยก็คือสามารถเริ่มทำเรื่องได้เลยค่ะ ข้อ แปด รักษา Certificate of Naturalization ไว้ให้ดีนะคะ เก็บรักษาไว้อย่างดีขึ้นหิ้ง เพราะว่าถ้าเกิดว่าหายเนี่ยการที่จะขอใหม่ยุ่งยากมาก แล้วก็ใช้เวลานาน แล้วก็ใช้เงินเยอะมากเลยค่ะ ข้อ เก้า ถ่ายเอกสารหรือว่าสแกนตัว Certificate of Naturalization เก็บไว้นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นไฟล์สำรองอีกที่หนึ่งเผื่อวันไหนต้องใช้ข้อมูลจะได้ไม่ต้องเอาตัวจริงออกมานะคะ ข้อ สิบ ข้อสุดท้ายข้อนี้สำคัญมากๆ ฉลองค่ะ ไปฉลองเลยนะคะ เพราะว่าจากนี้ไปเราเป็นพลเมืองอเมริกันสมบูรณ์แบบแล้ว ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับ ยู เอส ซี ไอ เอส หรือว่าตมหรืออะไรใดๆอีกแล้วนะคะ จบแล้วเลิกกันไม่ต้องมีการแบบไปยื่นขอต่อกรีนการ์ดใดๆนะคะ เอาละค่ะ สอบสัญชาติอเมริกาผ่านแล้ว ยังมีหลายเรื่องในอเมริกาที่ต้องเรียนรู้นะคะ เราได้รวบรวมคลิปทุกอย่างที่เกี่ยวกับอเมริกาไว้ใน playlist นี้แล้ว คลิกดูได้เลย